ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ID SHMQ0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักหรือจุ่มรัก หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรี พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเนื้อผงคลุกรัก หรือที่เรียกกันว่าจุ่มรัก เป็นพระปิดตาประเภทเนื้อผงคลุกรัก ถือเป็นราชาแห่งพระปิดตาเนื้อผง ที่นักสะสมและผู้นิยมบูชาพระเครื่อง ต่างให้ความนิยมมีไว้บูชากันเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคี พระปิดตาที่มีค่านิยมสูงที่สุดในปัจจุบัน โดยมีเรื่องราวที่เล่าขานต่อๆกันมาเกี่ยวกับพระพุทธคุณกันว่า ครั้นที่ได้มีการจัดสร้างนั้น เกิดเหตุการณ์มีเศษผงปลิวลงไปในตุ่มน้ำ จากนั้นมีสาวแก่แม่ม่ายได้ต่างพากันตักน้ำมาลูบเนื้อลูบตัว บางพากันเอามาล้างหน้า หากใครได้ทำเป็นอันต้องมนต์เสน่ห์หลงไหลกันไปทั่ว เรียกได้ว่าแค่ผมปลิวก็เป็นเรื่องแล้ว จนถึงขั้นมีเหตุการณ์ที่มีผู้คนต่างพากันไปขูดเนื้อขององค์พระนำไปใช้กันในทางที่ผิด จึงมีการคลุกรักหรือจุ่มรักตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการขูดเนื้อองค์พระนั่นเอง ซึ่งการพิมพ์ได้ถูกแบ่งเป็นหลายพิมพ์ ชื่อพิมพ์พระ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรี ประเภท พระปิดตาชนิดปิดตานั่งขัดสมาธิ ยกขัดทั้งสองขึ้นปิดพระพักตร์ ผู้สร้างคือหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน และสถานที่สร้างวัดเครือวัน ปี 2415 อายุการสร้างประมาณ 150 ปี เนื้อพระเป็นผงคลุกรักหรือจุ่มรักทั้งองค์ คนโบราณเรียกเนื้อกะลา เพราะสีน้ำตาลอ่อนออกดำ พุทธลักษณะ มีการใช้มวลสารของว่านมงคลถึง108 ชนิด เช่น กาฝากรัก กาฝากมะยม กาฝากมะขาม และอื่นๆอีกมากมาย ที่นำมาผสมกับผงปัทมัง ผงพุทธคุณ ผงอธิเจ แล้วจากนั้นก็นำมาผสมกับเม็ดรักที่ได้จากต้นรัก ซึ่งเป็นมงคลนาม ที่ได้จากต้นรัก แล้วนำมาพิมพ์พระซึ่งจะมีสีออกน้ำตาลออกดำคล้ำ คนโบราณจึงมักเรียกกันว่า เนื้อกะลา พุทธคุณโดดเด่นในเรื่องเมตตามหานิยมและโชคลาภ โภคทรัพย์ และคงกระพันชาตรี การแยกพิมพ์นั้นแบ่งออกเป็น 5 พิมพ์คือ พิมพ์ปั้น พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง และพิมพ์เล็ก และพิมพ์จิ๋ว เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ถ้าคลิปมีอะไรผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ